ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆ ช่วงฤดูร้อน ครั้งนี้เราไปเที่ยวเกียวโต โอซาก้า และโกเบ หน้าร้อนที่ญี่ปุ่นร้อนมาก แดดแรงมาก ทริปนี้เราเน้นเที่ยวห้างสรรพสินค้า ช้อปปิ้งและทานอาหาร ตามมาเที่ยวกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคันไซ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกียวโต เราจะเดินทางไปด้วยรถไฟ JR Haruka มารอขึ้นที่ชานชาลา 4 รถไฟจะออกตอนเวลา 9:41 รถไฟเข้าแล้วเหรอ เนี่ยมายืน เมื่อกี้เราไปสำรองที่นั่งฮารุกะ ก็มาอยู่ตู้2เนี่ยเป็นรูปคิตตี้น่ารักเลย น่ารักมาก
ป้ายฮารุกะ
เบอร์2มาแล้ว นี่เป็นตู้ reserve ตู้ reserve เบอร์2เข้าใกล้อีกหน่อย เราจองที่นั่งไว้9 9 9 รู้สึกว่าจะ 9DC เนี่ย ที่นั่งก็จะเป็นรูปแบบคิตตี้น่ารักเลย นี่ที่นั่งเรา 9DC วันนี้กระเป๋าเราไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะวางด้านบนก็พอ ด้านข้างรถก็มีรูปคิตตี้ น่ารักมาก บรรยากาศภายในรถไฟ เรามาเร็วยังไม่มีคนมาเลย ก็ถ้ากระเป๋าใบเล็กเราก็วางด้านบนตรงนี้ได้เลย ค่ารถไฟคนละ 2,200 เยน จะไปถึงเกียวโตตอน 11:04 น.แต่รถไฟขบวนนี้ดีเลย์ไปเกือบชั่วโมง ทำให้เราไปถึงเกียวโตใกล้ๆเที่ยง พอฝากกระเป๋าเดินทางไว้ที่โรงแรมแล้วเราก็ออกไปหาอาหารกินกัน
กินอาหารกลางวัน ย่านชิโจว ตอนนี้มีเมนูภาษาอังกฤษ
อาหารที่เราสั่งไปเริ่มมาเสิร์ฟแล้ว นี่เป็นซูชิเนื้อวากิว
2 ชิ้น 880 เยน
เช็คไอ้นี่ได้เหรอ
อาหารเซต มาหนึ่งอย่างละหนึ่งเซตละ ข้าว เป็นเนื้อย่างเป็นเนื้อแค่เนื้อสเต็ก
อาหารอีกเซตมาแล้ว ก็เป็นข้าวหน้าเนื้อเหมือนกัน เขาบอกว่าวิธีกินน่ะมี2อย่าง ก็คือกินอันนี้เปล่าๆได้เลย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาข้าวมาใส่ชาม แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าน้ำซุปเอามาเติม แล้วก็ใส่พวกเครื่องเคียงอันเนี้ย ลงไปคลุกในชามแล้วก็กิน เนื้อดูเนื้อ เนื้อหอมมากเลย เดี๋ยวชิมเนื้อก่อน นุ่มนุ่มอร่อย
กินของคาวเสร็จเขาก็เอาของหวานกับน้ำชามาเสิร์ฟให้ อยู่ในเซต
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเที่ยวในเมืองเกียวโตกัน
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่สะพานใกล้ๆกับสถานีจิออนชิโจ Station เป็นสถานีของคีฮานไลเวย์ ก็เป็นสะพานข้าม แม่น้ำ คาโม River ตอนนี้ก็6 โมงกว่า ก็ฝั่งด้านขวามือจะเป็นร้านอาหาร ก็มีคน มานั่ง ชมบรรยากาศริมแม่น้ำ
เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆไปที่ศาลเจ้ายาสกะ
ศาลเจ้ายากาสะชาย
ที่นี่เป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงและก็เก่าแก่ที่สุดในเกียวโต ผู้คนก็นิยมมาขอพรเรื่องความรัก พวกงานเทศกาลต่างๆชอบมาจัดกันที่นี่
ช่วงนี้มีประดับไฟ งานชิออนมัตสึริ Festival คนมาเที่ยวเยอะเลย คืนนี้เรามาพักกันที่โรงแรม Mercure Hotel Kyoto Station
เดินจากสถานีรถไฟเกียวโตมาประมาณ 10 นาที
เข้ามาปุ๊บ ล็อบบี้จะอยู่ทางซ้ายล็อบบี้เช็คอิน ด้านขวาจะเป็นห้องอาหาร มีห้องเดียว ส่วนด้านล่างจะเป็น เลาส์
เดี๋ยวเราไป ชมห้องกัน ขึ้นลิฟต์ ห้องพักเราอยู่ที่ชั้น 9 มาถึงแล้ว ชั้น 9 9 910 ซ้ายมือทางนี้ เข้ามาในห้องแล้ว ห้องขนาดกระทัดรัด ก็ซ้ายมือจะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็เล็กๆ มีอ่างล้างหน้าล้างมือ แล้วก็ไม่มีอ่างอาบน้ำนะ เป็นฝักบัวแล้วก็มี rain shower เมื่อกี้ตอนเช็คอินเขาเอาขนมให้ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ตู้เซฟอยู่ตรงนี้
มี slipper slipper ก็มีชุดนอน
แล้วก็ อ๋อชุดนอน ด้านนี้เป็น น้ำดื่ม แล้วก็เครื่องชงกาแฟ
เครื่องทำ การ ต้มน้ำ
ด้านล่างเป็นตู้เย็น ห้องเล็กๆ เราจองมาเป็นแบบ2เตียง มีเครื่องฟอกอากาศ มีทีวี ในห้องน้ำ amenity จะอยู่ในตู้นี้ มีไดร์เป่าผม อันนี้ แล้วก็ amenity เปิดทีวีแล้วเห็นเหมือนกับว่าเราสามารถใช้ Netflix ได้ ก็คงล็อกอินบัญชีของตัวเอง
วันนี้เดินทางทั้งวันแล้วก็เดินเที่ยวจนเหนื่อย มื้อค่ำเราเลยไม่ได้ออกไปไหน กินอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมเลย
เช้าวันรุ่งขึ้นเราไปเที่ยวอาราชิยาม่า ตั้งใจจะไปกินกาแฟร้านเปอร์เซ็นต์อาราบิก้า แต่ร้านเล็กมากเลย ที่นั่งเต็มหมดแล้ว
เลยไปร้านคาเฟ่ที่มีขนมก้อนเมฆแทน
สั่งชุดขนม1ชุดและโฮจิชะลาเต้ ขนมก้อนเมฆด้านในเป็นมูสชาเขียวไส้ถั่วแดงด้านล่างเป็นเค้กบางๆ อร่อยดี
มื้อเที่ยงที่อาราชิยาม่าทานเป็นเทมปุระ 16 อย่างเสียบไม้ทอด เสิร์ฟพร้อมชุดเป็ดย่างกระทะร้อน อีกชุดเป็นชุดชาบูทะเล เทมปุระชิ้นเล็กเกินไปเลยไม่ค่อยได้รสชาติอะไร ร้านนี้เขาไม่รับ Walk in นะ ต้องจองไปล่วงหน้าเท่านั้น
มื้อค่ำเบาๆเป็นชิคเก้นเทริยากิที่ร้านปากซอยโรงแรม
อร่อยใช้ได้เลย เราพักที่เกียวโต2คืน เมื่อเช้าตื่นสายมากเกือบไม่ทันเวลาอาหารเช้า วันรุ่งขึ้นเราตั้งเวลาปลุกตื่นมาทานอาหารที่โรงแรมแต่เช้า อาหารหลากหลายดีทานเสร็จเราก็ไปเที่ยวโกเบกัน ที่โกเบเราไปคาเฟ่ที่ชื่อว่านิชิมุระคอฟฟี่ เมนูพิเศษของที่นี่ก็คือกาแฟที่เสิร์ฟในก้อนน้ำแข็ง ที่มีเฉพาะในฤดูร้อน บรรยากาศภายในร้านคลาสสิกมาก เมนูที่ใช้เป็นเมนูไม้แกะสลัก มีขนมน่ากินอีกหลายอย่างเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิโอมากาเสะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านซูชิทาคุมะ อยู่แถวสถานีนิฮอมมาชิ ร้านนี้ไม่รับลูกค้า Walk in ต้องจองมาล่วงหน้าเท่านั้น ทำการจองแล้วก็เลือกคอร์สที่จะกินและวางการันตีด้วยเลขบัตรเครดิต เราเลือกทานคอร์สเริ่มต้นราคา 5,500 เยน
เป็นสาหร่าย ผสมกับน้ำส้มสายชู เครื่องดื่มนี้ต้องสั่งเพิ่มนะไม่รวมเครื่องดื่ม เราสั่งคอร์สราคาถูกสุด 5,500 เยน 5,000 เยนบวกไว้อีก10เป็น 5,500 เยน
เขาจะมีที่นั่งเป็นห้องๆอย่างนั้นด้วย แล้วก็ของเรานั่งอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ เขาจะมาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟทีละคำเนาะ
โอเค นั่งคุยกันไปสบายๆ ก้อนแรกมาแล้ว
ซูชิคำที่สองมาเสิร์ฟแล้ว ชิ้นนี้เป็นซูชิปลาคิเมได
เป็นคำที่สาม คำที่สามเป็นปลาแมคเคอเรล ปลาอา ซูชิคำที่สี่มาแล้ว เขาบอกว่าเป็น ปลาอะไรนะเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
จำไม่ได้
ซูชิคำที่ห้าเป็นหอยเชลล์ เขาเสิร์ฟไข่ตุ๋น ใส่ เรียกว่าถั่วเขียวบด ออกสีเขียวๆหน่อยระหว่างพัก ผ่านไป5คำซูชิผ่านไป5คำ ซูชิคำที่6เป็น ทูน่าจากแคนาดา เขาชี้ไปที่ป้ายใช่ไหม น่าจะเป็น อธิบายคำอธิบายว่าเป็นทูน่าจากแคนาดาน้ำหนัก113กิโลกรัม คำที่7มาเป็น อูนิห่อสาหร่ายมา ไข่หอยเม่น
อาหารคำที่ 8 ของเราเป็นข้าวหน้าปลาไหล ปลาไหลเขาจะแช่อยู่ในน้ำซีอิ๊วร้อนๆควันขึ้นเลย เขาหยิบจากในกล่องมา แล้วก็มาวางโปะข้าว เสิร์ฟมาให้เราในจานนี้
มาสั่งซูชิ อันนี้ก็หอยอะไรนะเป๋าฮื้อ ไข่เป๋าฮื้อนึ่งกับ ซูชิ กุ้งลายเสือกุ้งญี่ปุ่น กุ้งลายเสือญี่ปุ่น
อันนี้เป็นการสั่งเพิ่มนะ
ในสั่งเพิ่มนะไม่อยู่ในชุด โอมากาเสะ
เขามีเมนูมาให้ดู
มีเมนูมาให้สั่งเพิ่ม
จ่ายเงินเพิ่มเอง อยากลองดู เป๋าฮื้อเขาก็ตัวใหญ่นะ
แต่เพิ่งก็ตัวใหญ่
อ๋ออันนี้คือ
นี่คือกุ้งลายเสือญี่ปุ่น น้ำหนักการลงมีดต้องเป๊ะมากเลยนะเนี่ย บะหมี่เขาขมมาก
เมื่อกี้เขาก็มาแจ้งราคาตัว
อ่าใช่
กุ้งนี่ราคาสูงเหมือนกันเขาก็เลยมาแจ้งไว้ก่อน
อ่า มาแจ้งราคาคำละ2,500 เยน
อาบาโลนเขาไม่ได้แจ้งเนาะ
มาแล้วซูชิที่สั่งเพิ่ม Japanese Tiger Prawn อ่า เป็น ชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นไข่หวานจบละวันนี้ ในคอร์ส มีซุปมิโซะมาให้ ออกแดงๆหน่อย โดยรวมแล้วการทานโอมากาเสะวันนี้ เราคิดว่า มีความพึงพอใจอยู่
ช่วงนี้ในโอซาก้าจะมีฝาท่อใหม่ลาย Expo 2025 ในห้างก็มีมัสคอต Expo 2025 วางขายด้วย ช่วงที่เรามาตรงกับเทศกาลปลาไหล ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ากินปลาไหลจะช่วยระบายความร้อน เราก็จัดไปมื้อนึงร้านนี้อร่อยถูกใจ อาหารที่อร่อยถูกใจอีกอย่างก็คือกิวคัตสึ เป็นเนื้อวัวชุบแป้งทอด เสิร์ฟมาพร้อมเตาให้จี่เพิ่มความสุกตามที่ต้องการ ร้านอยู่ในตึกโยโดบาชิลิงอุเมดะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ